สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่องการชะลอการเน่าเสียของผลไม้ โดยใช้สารสกัดเพคตินจากเปลือกส้มโอ โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้ กระผมนายสุรยุทธ์บุญโล่ง
กับผมนายบรรณกร สังฆวิจิตร
และกับผมนายธนทัศน์ เพชรสวัสดิ์
ที่มาและความสำคัญนะครับ ปัจจุบันนะครับการเก็บรักษาผลไม้หลังจากการเก็บเกี่ยวเนี่ยยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับ เนื่องจากผลไม้มีอายุการเก็บรักษาที่สั้นและเน่าเสียได้ง่าย โดยเฉพาะผลไม้ต้องขนส่งไปยังตลาดที่อยู่ห่างไกล เทคโนโลยีการชะลอการเน่าเสียของผลไม้จึงเป็นส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ และโครงการที่นำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ ก็สามารถเพิ่มศักยภาพของการแข่งขันของเกษตรกรได้อีกด้วยครับ และโครงงานนี้ก็นำวัสดุเหลือใช้อย่างเปลือกส้มโอมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และชาวบ้านหรือเกษตรกรทั่วไปก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้อีกด้วยครับ
วัตถุประสงค์การทดลองนะครับ1นะครับเพื่อศึกษาว่าเปลือกผลไม้ชนิดไหนมีปริมาณเพคตินสูงที่สุดนะครับ2นะครับเพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาการเน่าเสียของผลไม้ที่เคลือบและไม่เคลือบสารเพคตินนะครับ3นะครับเพื่อเปรียบเทียบผลไม้ที่เคลือบด้วยสารเพคตินจะมีการสูญเสียน้ำที่น้อยกว่าผลไม้ที่ไม่ได้เคลือบด้วยสารเพคตินครับ ปัญหาและสมมติฐานนะครับ 1. เปลือกผลไม้แต่ละชนิดมีปริมาณเพคตินที่แตกต่างกัน โดยเปลือกของส้มโอจะมีปริมาณเพคตินที่สูงที่สุด 2. ผลไม้ที่เคลือบด้วยสารเพคตินจะมีระยะเวลาการเน่าเสียที่ช้ากว่าผลไม้ที่ไม่ได้เคลือบด้วยสารเพคติน 3. ผลไม้ที่เคลือบด้วยสารเพคตินจะสูญเสียน้ำน้อยกว่าผลไม้ที่ไม่ได้เคลือบด้วยสารเพคติน วิธีการดำเนินงานนะครับ 1นะครับล้างเปลือกผลไม้ให้สะอาดและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ปริมาณ 150 กรัมนะครับ ใส่ลงไปในหม้อ เติมด้วยน้ำสะอาด 600 มิลลิลิตร แล้วตามด้วยกรดซิตริก 3 มิลลิลิตร คนให้เข้ากันแล้วต้มด้วยไฟอ่อน หมั่นคนนะครับเป็นเวลา 1 ชั่วโมง พักให้เย็นแล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง ผสมกับเอทานอล 95% อัตราส่วน 1:4 นะครับ ทำให้เพคตินตกตะกอน แล้วก็คนให้เข้ากันจนเกิดเป็นเจลขาวขุ่นนะครับ จากนั้นอบหรือตากแดดให้แห้งนะครับ ใส่ในภาชนะแบบปิดสนิทนะครับ จากนั้นเมื่อเวลาจะใช้งานนะครับ ให้ผสมผงเพคติน 4-5% ในน้ำอุ่นนะครับ คนให้เข้ากันและใส่กลีเซอรอล 1-2% เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับฟิล์มนะครับ คนให้เข้ากันจนเกิดเป็นของเหลวหนืดนะครับ จากนั้นนะครับเราจึงนำวิธีการดำเนินงานนะครับ มาใช้ยังวิธีการทดลองดังต่อไปนี้ครับ
ต่อมานะครับผลการทดลอง ตารางที่ 1 แสดงชนิดของเปลือกผลไม้ที่มีปริมาณเพคตินสูงที่สุด จากตารางที่ 1 สรุปได้ว่าเปลือกส้มโอมีปริมาณเพคตินมากที่สุด ในบรรดาตัวอย่างผลไม้ที่ศึกษา เนื่องมาจากโครงสร้างเซลล์ที่เหมาะสมต่อการสกัดเพคติน ตารางที่ 2 แสดงผลการเปรียบเทียบระยะเวลาการเน่าเสียของผลไม้ที่เคลือบเพคตินและไม่เคลือบเพคติน จากตารางที่ 2 สรุปได้ว่าการเคลือบเพคตินสามารถยืดอายุการเก็บรักษาผลไม้ได้ โดยช่วยลดการเกิดจุดด่าง ผิวนิ่ม และกลิ่นเน่าเมื่อเทียบกับผลไม้ที่ไม่เคลือบ ตารางที่ 3 แสดงการสูญเสียน้ำของผลไม้ที่เคลือบด้วยเพคติน จากตารางที่ 3 สรุปได้ว่าการเคลือบผลไม้ด้วยเพคตินจะช่วยลดการสูญเสียน้ำได้ดีกว่า และช่วยรักษาความสดของผลไม้ได้นานมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเพคตินที่มีประสิทธิภาพในการยืดอายุผลไม้และลดการสูญเสียจากการเน่าเสียของผลไม้ได้ 2. ช่วยส่งเสริมการใช้วัสดุธรรมชาติแทนการใช้สารเคมีในการเก็บรักษาผลไม้ 3. มีประโยชน์ในเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมการเกษตร โดยช่วยลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตร
และนี่นะครับก็เป็นคลิปการทดลองของผลไม้ที่เคลือบด้วยเพคตินและไม่ได้เคลือบด้วยเพคติน ในระยะเวลา 1-7 วันครับ
และกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ